สวัสดีครับ มาคุยกับเราคนตื่นดูบอลนะครับผม เมื่อเช้าก็มีฟุตบอล สโมสรโลกนะครับผมเมื่อเช้ามี2คู่ เมื่อเช้ามี2คู่ เมื่อเช้ามี2คู่ เดี๋ยวดูก่อนใครชนะ <laughs> เมื่อคืนมี4คู่แต่เมื่อเช้ามี2คู่ นะครับผม ก็ เซีแอตเทิลซันเดอร์นะครับแพ้ ปารีสไป 0-2 นะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับผม แล้วก็มาดริดนะครับ ชนะ โบตาโฟ เก้นะครับผม 1-0 โอ้แล้วก็คู่เมื่อเช้านะครับผม อินเตอร์ไมอามี่นะครับ โหนำก่อน 2-0 นะครับผมแล้วก็โดนตีเสมอ 2-2 ปอโต้เช่นกันครับโดนนำก่อน เหมือนกันนะครับ โดน อันอาลีนะครับ นำก่อนนะครับ แล้วก็พลิกมาเสมอ 4-4 นะครับผม ถือว่าสนุกมากนะครับเมื่อเช้านะครับแต่ว่าไม่ได้ดูนะครับ ท่านใดที่ดูบอลก็ คืนนี้มี4คู่เหมือนกันนะครับผม บาเยิร์นมิวนิกเจอเบนฟิก้า โอ๊กแลนด์เจอโบคาจูเนียร์นะครับผม แล้วก็ตอนเช้านะครับเชลซี นะครับเจอ เอสเปรัสนะครับผม แล้วก็ ฟลาเมงโก้นะครับผม ช่วง 8 โมงเช้านะพรุ่งนี้ อันนี้จะมาคุยเรื่อง หนังนะครับผมพอดีว่าทาง OJ ก็มีกิจกรรม ชวนดูหนังนะครับวันที่ 5 ท่านใดที่ สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้นะครับดูหนังนะครับสนใจลงทะเบียนดูหนังได้นะครับผม สำหรับ กิจกรรมดูหนัง OJ Club นะครับผมมีลิงก์ให้นะครับผม ท่านใดที่สนใจก็สามารถ ทักทาย เข้าไปกดลิงก์ได้นะครับ กิจกรรมดูหนัง OJ Club นะครับลิงก์ให้นะครับผมกดลิงก์ไปให้แล้วนะครับท่านใดที่สนใจก็ กดลิงก์ไปได้เลยนะครับผม
ใครอะ
ที่
ลูกค้ากูไม่จ่ายค่างวดไปล่วงหน้า
จะเป็นหนังเรื่อง Jurassic World นะครับผม วันที่ 5 นะครับผมที่โรงหนังพารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับผมท่านใดที่สนใจก็ แวะ กดลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ ตัวหนังเองนะครับผม ตัวหนังก็ เป็นหนัง สัตว์ประหลาดนะครับสัตว์ประหลาด ใช่ไหม Jurassic World เป็นหนังไดโนเสาร์ เหมือนมากเลยอ่ะสาวิ
ใช่
สาวิไง
สวยเหรอ
เหมือนไดโนเสาร์
อะไร
<laughs>
เอาเธอ
พี่นะเขาว่าเธอเหมือนไดโนเสาร์เต่าล้านปี
นะครับผมก็ท่านใดที่สนใจก็กดลิงก์นะครับผมฝากลิงก์ไว้แล้วนะครับ
อุ้ยกัด
ก็สามารถไปสมัครได้นะครับผม
อยากกินอย่างเงี้ย
ก็ตัว Jurassic Park นะครับมีทั้งหมด 6 ภาคนะครับผม
เหมือนมันเป็นร่วนๆเนาะ หรือว่าเหนียว
เริ่มตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับผมปี 1993 นะครับผมก็เป็นภาคแรกที่
มันต้องเป็นเนื้อที่แบบว่า เลี้ยงแบบ
สนุกมากนะครับดูหลายรอบนะครับภาคนั้น
ใช่ถ้าเลี้ยงอย่างเดียวมันจะนี่ไงมันจะเหนียว
ก็เป็นการผจญภัย ของเด็กๆนะครับผม
สรุปไปมาคุง
ให้พี่กรณ์มา
แล้วก็ภาคที่2นะครับเป็นอีกภาพจดจำนะครับ
กู บอกว่างบกูแล้วงบกูไม่กูงบกูไม่เกินคนละพันกูจะไม่ต้อง
ของรถเบนซ์นะครับที่แบบ โอ้ดึง
ไปที่มันกินเหล้าเมาๆได้นะ
รถบัสนะครับขึ้นจากเขานะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับในปี
ฮะ บอกเขาแล้ว
1997 นะครับผม ก็ตามมาด้วยภาค
กูบอกเขาไปว่าไป
เดือนนี้เหรอเฮ้ยเดือน
3 ปี
เดือนวันที่ 30
นี้ก็ไป
2001 ภาค 4 ปี
ไง
ฉันสิวันเกิดกูสิที่แบบมันจะได้เผื่อไปเซ็นให้ห้างซื้อ
2015 นะครับผมแล้วก็ ภาค 5 นะครับผม
ที่ไหน
ยกร้านแหละ
Jurassic World
ก็รู้แต่ว่า
อาณาจักรล่มสลายนะปี 2018 แล้วก็ล่าสุดนะครับที่เพิ่งฉายไปนะครับผมปี
ก็กูบอกเขาว่า อาหารอร่อยราคาดีไม่ต้องแพงมากวิวดี
2022 และล่าสุดเลยนะครับผม ก็เป็น
พวกกูเสียงดังได้กูบอกไปแล้ว
Jurassic World นะครับผม
เขาหา
ภาคล่าสุดเลยนะครับ เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ที่เข้าไปเกาะที่มีไดโนเสาร์ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปนะครับผม ก็จะเป็นการเข้าไป เอา
ห่วงล้ำเหรอ
เซลล์เซรั่มนะครับผมเกี่ยวกับของไดโนเสาร์เพื่อมาพัฒนาต่อยอด
กูห่วงล้ำมัน กูพัฒนาคุยกับไดโนเสาร์
เออ
วิจัยคนนะครับผมท่านใดที่สนใจก็กดลิงก์เข้าไปดูกันได้นะครับ อันนี้คือระหว่างรอ รถนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับรถมาส่งมอบหล่อๆนะครับ J7 นะครับผมแล้วก็ J6 นะครับผม ท่านใดที่จะให้เราบริการก็โทรมาได้นะครับผม 061 649 8293 นะครับผม ท่านใดพร้อมเซ็นไฟแนนซ์มาร์เก็ตติ้งอยู่ที่โชว์รูมแล้วนะครับ เซ็นปุ๊บอนุมัติปั๊บเซ็นปั๊บอนุมัติปุ๊บนะครับผม
เสร็จปุ๊บปุ๊บเสร็จปั๊บปั๊บ
เซ็นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อนุมัติปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
นะครับท่านใดที่ สนใจก็ทักทายกันได้นะครับผม ตอนนี้เรามีรถให้ทดลองขับทั้งหมด3รุ่นนะครับผม มีตัว Omoda C5 นะครับผม ที่เป็นรุ่น Max นะครับผม แล้วก็มีตัว J คู่7นะครับเป็นรุ่น Max เช่นกันนะครับ สี Silver นะครับสวยมากนะครับผมแล้วก็ตัว J คู่6นะครับผมสำหรับตัว J คู่6ก็จะเป็นตัว 4 wheel สีเทานะครับผม สำหรับทดลองขับท่านใดที่กำลังมองหารถไฟฟ้าใช้งาน ก็สามารถทักทายได้นะครับ แวะเวียนมาทดลองขับนะครับผมตอนนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษ เพียงทดลองขับ J คู่7นะครับผมรับทันทีนะครับ Gift voucher ของเซ็นทรัลมูลค่า 1,000 บาทนะครับผม ทดลองขับแล้วก็ถ่ายรูป เซลฟี่คู่กับตัว
แปลว่าอะไรวะเหมาสระ
รถ test คุยกับตัวรถ test
เหมาสระไง
มีปลาเหรอ
แล้วก็
ก็เหมาเอาปลาในสระทั้งหมดไง อย่างเช่นกูมีสระใช่ไหมกูก็ไม่รู้หรอกว่าปลากูในสระมีเยอะแค่ไหน
กดแชร์นะครับผม
แล้วมึงมาเหมาสระไป
#J7SHS
ส่วนมากก็เหมาว่าอะไร
แล้วก็
จะเยอะจะน้อยแล้วแต่ดวงมึงอะ
add ไปที่ Omoda and Jaecoo Thailand นะครับผมแล้วแคปหน้าจอ ก็ส่งข้อมูลให้กับทาง OJ นะครับ ก็จะสามารถรับ Gift Voucher แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขของ OJ นะครับผม เงื่อนไขที่ โปรโมชั่นดีกว่าไม่ใช่เงื่อนไขในโปรโมชั่นนะครับ Jaecoo 6 แล้วก็ C5 นะครับจอง1บาทรับส่วนลดเพิ่ม 5,000 บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถ ทักทายเราได้นะครับเบอร์โทร มีให้นะครับใครจะไปดูหนังก็กดลิงก์ไปเลย เนาะใครจะไปดูหนังก็กดลิงก์ไป นะครับผม เพื่อเข้าไปสมัคร1คันได้2ท่านนะครับ1คันได้2ท่านนะครับ เพื่อไปผจญภัยนะครับ ใคร ยังไม่รู้แนวเรื่องก็เข้าไปดู ใต้โพสต์ผมก็ได้นะครับผมส่ง ทำเขาเรียกอะไร ลิงก์เนาะลิงก์หนัง ตัวอย่าง นะครับผมใต้คลิปนะครับผมก็สามารถดูได้นะครับผม หนังก็น่าจะสนุกนะครับผมเป็นการผจญภัยนะครับผม คนกับสัตว์
ดูกางเกงเข้าง่ามพุง
<laughs> นะ
ไป
ก็เดี๋ยวขอ
ไอเด็กคนนั้นนั่นแหละไอตุ๊ตะ
ไอไอ ไอที่เหมือนตะวัน
โอ้
เออแต่วันนั้นบอกว่ามันไม่เหมือนกูมันแบบ
J6 นะครับผมจอง 1 บาทได้ส่วนลด 5,000 นะครับผม
มันน่ารักอะ
และยัง
สมชื่อเลยชื่อตุ๊ตะตุ๊ตะจริง
ได้แล็บสีอีกนะครับผมมูลค่า 25,000 บาทสำหรับ
อุตตะวันเออ
ตัวสีเขียวแล้วก็สีบลอนด์เงินนะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่
ๆโอเคเข้าดิ แต่พลอยอ้วนอย่างนี้ก็ไม่ไหว
ก็สามารถทักทายได้นะครับผม รถเรามีพร้อมส่งมอบทุกสีนะครับในสต็อกนะครับผมมีให้
โตมาลอกรุมเร้า
เพียงแค่ ยกหูโทรศัพท์บอกจะออกรถพรุ่งนี้
น่ารัก
ก็พร้อมได้เลยนะครับผม
อ๋อ
พรุ่งนี้ท่านใดที่ จะ มาหาเรานะครับผมเราติดอบรมอยู่3วันนะพอดีนิสัยไม่ดี ผู้จัดการเลยให้ไปอบรม นะผม นั่งคุยคนเดียวก็เหงาเหงา
เออถ้าคุยเดี๋ยวก็เขาเอาคุยกับกุบาลดิเต้ย
บ่าย 3ไปรับลูกได้แล้วเนี่ย
บ่าย 3แล้วด้วยต้องเอารถ
โอ้โหนี่เปิดมานะครับผม ช่วงนี้ท่านใดที่ติดเงื่อนไขอะไรก็สามารถทักทายได้นะครับผม คืออะไรเอ่ย สวัสดีก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนวะเนี่ย
เสียงใครอ่ะ เป็นเล็บเหรอ
ก็ทักทายได้นะจ๊ะ ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับผม อย่างล่าสุดก็ มีการ พิสูจน์นะครับ พิสูจน์จริงกับอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดสูงสุดที่ 30.5 จุด35 กิโลลิตรนะครับผมสำหรับ Jaecoo 7 นะครับผม SHS Super Hybrid System นะครับผม กับกลุ่มลูกค้าที่ไปทดลองขับนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็มาทดลองขับได้ครับ ช่วงล่างเทคโนโลยี มีให้เยอะๆนะครับผม ก็พิสูจน์กันแล้วนะครับ แล้วก็ชวนดูหนังนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมกดลิงก์กดอะไรได้เลยนะครับ
เหมือนกลิ่นขี้ดินเลย
แล้วก็กิจกรรม Bangkok Ice Festival นะครับ 2025 นะครับ รถเจคู่เราก็ได้ไปร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยนะครับผม ท่านใดที่ ติดตามอยู่ก็จะเห็นนะครับผม ก็วันนี้เท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวไปเอารถ
อายุเท่าไหร่จะมา
น้องประมาณปีหนึ่ง
ก่อนนะครับผม เพื่อเตรียมตัวจะส่งมอบนะครับผม
ปัดขาเข้าลง
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม
ไว้หัวไว้น่ะ
ไป
สวัสดีครับ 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 แล้วเจอลุงอีกทีหนึ่งนะครับ